สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดถึง 7 วันกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพุธแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง มาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันพุธทุกท่านไพ่ ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าผู้ที่เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะมีเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีอย่างไร ที่จะต้องป้องกันและระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างไพ่ใบแรกนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนได้ไพ่ราชินีเหรียญราชินีถ้วยนะคะราชินีถ้วยเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพุธไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง หรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายก็ตาม คุณมีความเป็นแม่ค่อนข้างสูงทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืน ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณจะนึกถึงลูกถึงหลานถึงคนในครอบครัว อยากให้คนในครอบครัวมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นไม่ว่าชีวิตคุณจะเจอกับอุปสรรคขวากหนามมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่คุณต้องการเห็นครอบครัว หรือเห็นลูกหลานของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้านะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีเสน่ห์สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ เป็นจังหวะที่มีเสน่ห์รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน จะมีคนเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ Hanged Man Hanged Man บอกถึงการที่เรียกว่าคุณยังคงย้ำคิดย้ำทำอยู่กับสิ่งที่คุณดูแลนะคะ หรือว่าคุณยังคงย้ำคิดย้ำทำอยู่กับการที่ คิดเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว หรือคิดเกี่ยวกับเรื่องการมีครอบครัว บางคนโสดอยู่ก็คิดถึงการมีครอบครัว นะคะ แล้ว เขาบอกว่า Hanged Man เนี่ย <coughs> สำหรับใครที่ มีความรัก ก็อาจจะยังเป็นคนเก่าคนเดิมที่อยากเลิกก็เลิกไม่ได้ มันเหมือนกับว่ามีสัญญาใจอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เรายังเลิกไม่ได้ อาจจะเป็นคนเก่าที่ย้อนกลับมา หรืออาจที่จะต้องยังจมปักอยู่กับความ คนเก่า ตัดใจยังไม่ได้ต่อให้มีคนใหม่เข้ามา ก็ยังตัดใจจากคนเก่าไม่ได้สำหรับบางคนนะ ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะ ทีนี้ไพ่ใบต่อมาได้7เหรียญ7เหรียญถ้าเรามามองเกี่ยวกับเรื่องงานสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเขาบอกว่า ถ้าใบแรกเลยเนี่ยเขาบอกการงานมีความมั่นคง แต่เราต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน แต่เป็นการงานที่ยังคงทำแบบเดิมๆรูปแบบเดิมๆยังไม่ได้ก้าวหน้าไปไหน เพียงแต่ว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำได้เยอะกว่านี้นะ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องพยายามไขว่คว้าทำให้มากกว่าเดิม คุณก็จะเห็นรายได้เป็นกอบเป็นกำได้ แต่ถ้าคุณทำเท่าที่ทำแค่นี้พอละทำมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว เอาแค่นี้พอ คุณก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราทำอะไรได้น้อยจังเลย นั่นมันขึ้นอยู่กับความกระตือรือร้นของตัวคุณเอง หรือเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะ เพียงแต่ว่าเราไขว่คว้าโอกาสนั้นน้อยเกินไปนะคะ โอกาสที่พอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเลยผ่านเราไป หลุดมือเราไปได้ ถ้าเราไขว่คว้าน้อยเกินไป ไพ่ใบต่อมาได้3ถ้วย 3ถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงจังหวะของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณสามารถมีความสุขได้ กับการทำงาน กับเรื่องกับการงาน กับการเงิน กับความรักได้ แต่การเงินต้องบอกก่อนเลยนะว่า โอกาสที่จะดีๆมันมีเข้ามาแต่เพียงแต่ เหมือนเราอะคว้าโอกาสน้อยเกินไปเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องความรักเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นช่วงมีเสน่ห์ แล้วก็ถ้าคนโสดจะพบรักกับคนที่ในลักษณะของรูปแบบมาในรูปแบบของการที่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนสนิท พูดคุยกันถูกอกถูกใจก็มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ได้ แต่ว่าอาจที่จะ มีคนเข้ามามากกว่า1คนนะ ไพ่ใบต่อมาได้จะWheel of Fortune Wheel of Fortune เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่ อาจจะศึกษาเรียนรู้ บางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมเพื่อเอามาพัฒนาต่อยอดในด้านการทำงานนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีโครงการใหญ่ๆในสมองเราแล้ว นะคะ เป็นช่วงของการคิดการใหญ่ หลังวันที่ 10 กุมภาไปแล้วเนี่ย ผู้ที่เกิดวันพุธเองเนี่ยทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนเนี่ย บางคนก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการคิดการใหญ่ อาจจะลงทุนขยับขยายสาขา งานที่คุณทำอยู่ หรือบางคนอาจจะเริ่มต้นของการที่จะ วางแผนการลงทุนระวังงบบานปลายด้วย ที่สำคัญ ถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นให้เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ถึงจะโอเคกว่านะคะ แล้วต้องศึกษาเรียนรู้ให้รอบคอบด้วย ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ <coughs> ราชินีเหรียญ เขาบอกว่ากลางเดือนกุมภาไปแล้วเนี่ย ผู้ที่เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตนะคะ บางคนก็มีเกณฑ์ลงทุน ด้วยเงินก้อนโตจากธุรกิจที่คุณคิดจะทำแต่บางคนก็อาจที่จะธุรกิจที่คุณทำอาจจะมีเกณฑ์ของการเติบโตขยับขยายสาขาจนทำให้คุณได้เงินก้อนโต หรือบางคนก็มีเกณฑ์ของการมีโชคมีลาภในช่วงกลางเดือนนะคะ ในช่วงกลางเดือนกุมภามีเกณฑ์มีโชคมีลาภอันนี้ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคน ในเมื่อ ไพ่ราชินีเหรียญติดกับไพ่แฮงแมนอาจจะเป็นเลขเก่าเลขเดิมที่เราเคยเล่นอย่าทิ้งนะ มันจะหวนกลับมานะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่หนึ่งเหรียญเขาบอกว่าเมื่อมีโชคลาภหรือมีโอกาสได้เงินก้อนโตเข้ามาแล้วเนี่ย คุณอาจที่จะมีเกณฑ์ของการลงทุนเกิดขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าการลงทุนของคุณเนี่ย มันมีโอกาสที่เรียกว่าคุณ สิ่งที่คุณคิดจะทำเนี่ย บางอย่างมันก็อาจที่จะทำให้คุณได้ค่าตอบแทนน้อย บางอย่างก็อาจที่จะทำให้คุณได้ค่าตอบแทนมาก อยู่ที่ว่าช่วงจังหวะหรือการตัดสินใจของคุณเท่านั้นเองว่าคุณจะตัดสินใจถูกหรือผิด อันนี้มันขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะคะ เพราะแต่ละคนย่อมไม่เกิดปีเดียวกัน ย่อมไม่เกิดราศีเดียวกัน หรือลัคนาเดียวกันแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องมาดู รายละเอียดส่วนตัวเขาบอกว่าทำอะไรก็ตามผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน นึกถึงครอบครัวเป็นหลัก คุณเป็นคนที่รักครอบครัว ส่วนใครที่โสดก็มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าหลังกลางเดือนไปแล้ว หลังวันวาเลนไทน์ไปแล้วต้องพูดอย่างนี้เลย หลังวันวาเลนไทน์ไปแล้วเนี่ย ผู้ที่เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนโสดอยู่อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าลงหลักปักฐานกับใครแล้วแหละนะคะ อาจจะเป็นช่วงของจังหวะของการเริ่มต้นสร้างครอบครัว หรือได้ลงเอยกับใครสักคนแล้วนะคะ ส่วนใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วเขาบอกเป็นช่วงที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ เป็นช่วงที่ทำอะไรนึกถึงครอบครัวเป็นหลักเลย แล้วก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขได้ด้วย เป็นช่วงที่ดีของผู้ที่เกิดวันพุธนะ ยังไม่เจอไพ่เสียนะ ไพ่ใบต่อมา <coughs> ได้ไพ่8เหรียญ เขาบอกว่าผู้ที่เกิด วันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนงานค่อนข้างเยอะ งานล้นมือแล้ว8เหรียญติดกับWheel of Fortune งานที่เข้ามาเยอะมากจริงๆ แล้วมีคนรู้จักคุณเยอะขึ้น มีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้งานเพิ่มเติมเพื่อเอามาต่อยอดงานทำให้งานของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพ มีคนเชื่อถือในฝีมือคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นช่วงจังหวะที่ดีของผู้ที่เกิดวันอังคารอีกแล้ว วันพุธนะคะ ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืน งานดีมากดีดีมากจริงๆ หลังวันที่ 20 ไปแล้ว เรียกว่างานล้นมือทำให้ทันแล้วกันนะคะไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่างานล้นมือเนี่ยมันมาจากสาเหตุของการที่เรียกว่าคุณมีความคิดที่ฉีกแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครห้าไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่าถ้าคุณทำงานประจำให้ระมัดระวัง <coughs> การมีปัญหา ขัดแย้งกับคนร่วมผู้ร่วมงาน แต่ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวทำอะไรที่ต้องตัดสินใจเองคนเดียวเขาบอกว่าความคิดของคุณเนี่ยมันฉีกแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครมีความคิดสร้างสรรค์ที่สามารถมาส่งต่อยอดทำให้การเงินดีจากความคิดสร้างสรรค์ของคุณทำให้งานคุณล้นมือจากความคิดสร้างสรรค์ของคุณได้เลยทีเดียวนะคะ หลังวันที่ 20 จริง ๆ แล้วมันเริ่มดีตั้งแต่วันที่ 15 กุมภามาแล้วนะคะ ทำให้ทันนะอัศวินดาบเขาบอกงานเยอะมากเหนื่อยมากต้องสู้ต้องลุยกับงานค่อนข้างหนักเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่เกิดทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะไพ่ใบต่อมา Hermit เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการต้องไปศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่ คุณอยากทำนะคะเป็นช่วงจังหวะของการที่ต้องเรียนรู้หรือเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าเสียสละเพื่อคนในครอบครัวบางคนพุธกลางวันและพุธกลางคืนอาจจะมีเกณฑ์ของการเสียสละเพื่อคนในครอบครัวอย่างเช่นลูกหลานนะคะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องค่าเทอมเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเรียนรู้ต่างๆเป็นช่วงที่เราอาจจะดูแลช่วยเหลือคนในครอบครัวเรานะคะเหนื่อยงานเพื่อมาดูแลคนในครอบครัวกับตัวเองขี้เหนียวนะต้องบอกก่อนเลยนะพุธกลางวันและพุธกลางคืนเนี่ยกับตัวเองขี้เหนียวมากแต่กับคนในครอบครัวคุณให้เต็มที่ไม่ขี้เหนียวเลยนะคะสองดาบ <coughs> สองดาบบอกถึงการที่เรียกว่าจะทำอะไรก็ตาม อย่าโลเลนะคะ ตัดสินใจทำไปในสิ่งที่เราอยากทำถึงแม้เราจะมีความรู้สึกว่าไม่รู้ทำไปแล้วมันจะดีไม่ดียังมองภาพลักษณ์ไม่ออกเลยว่าทำไปแล้วจะดีหรือเปล่า สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ยบางคนทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์ก็โอเคนะหรือบางคนอาจจะเป็นช่วงของการที่หัวเลี้ยวหัวต่อจังหวะที่ว่าจะเอายังไงดีจะทำหรือจะไม่ทำดีทำไปเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคุณบอกได้เลยว่าไพ่มันขึ้นมาดีหมดเลยเพราะฉะนั้นนะอย่าโลเลอยู่ในใจว่าเอาดีไม่เอาดีทำดีไม่ทำดี ทำไปเลยนะคะประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่าทำอะไรก็ตามต้องศึกษาเรียนรู้ให้รอบคอบค่อยคิดค่อยทำ อย่าบุ่มบามเนี่ยทำอะไรตูมหนึ่งลงทุนเยอะๆลงทุนใหญ่ๆไปเลยไม่ได้นะคะมันจะทำให้ มีโอกาสเจ๊งได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วค่อยๆขยับขยายสาขาจะมีคนรู้จักคุณเยอะขึ้นการเงินจะดีมากยิ่งขึ้นถ้าคุณทำอะไรแบบว่า ตัดสินใจทำอย่าโลเลแล้วก็เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่อยากทำให้รอบคอบแล้วจะประสบความสำเร็จระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องความดันต่ำการตื่นขึ้นมาแล้วบ้านหมุนนะคะน้ำในหูไม่เท่ากันออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอเลือดน้อยต้องระวังลุกขึ้นน่ะนั่งก่อน แล้วจิบน้ำมาดามแนะนำเพราะมาดามเป็นแบบนั้นอยู่ลุกขึ้นมานั่งแล้วต้องจิบน้ำต้องมีน้ำอยู่ใกล้ๆมือจิบน้ำสัก 4-5 อึกแล้วค่อยลุกขึ้นยืนยืนสักกระเดี๋ยวอะสักนับ1 ถึง 5ก็ได้แล้วค่อยเดินนะคะมันก็จะทำให้ร่างกายเราเตรียมพร้อมแล้วเขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอังคารบอกก่อนนะว่าคุณอายุยืนนะแต่คุณอาจที่จะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยตามวัยนะคะโรคร้ายๆหรืออุบัติเหตุใดๆยังไม่มีมันอาจจะเป็นโรคของการที่เรียกว่าโรคของผู้ที่มีอายุค่อนข้างเยอะ ระวังการบางคนก็อาจจะระวังโรคอ้วน บางคนก็อาจจะระวังเกี่ยวกับเรื่องความดันสูงก็ได้ ถ้าใครเป็นความดันสูงอยู่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความดันสูงด้วยนะคะ อุบัติเหตุไม่มีนะคะ โชคลาภก็มีเกณฑ์มีโชคลาภในช่วงปลายเดือน เอ้ยกลางเดือนนะคะ ส่วนเรื่องความรักเขาบอกว่าใครโสดก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานแหละ ส่วนคนมีครอบครัวแล้วครอบครัวแฮปปี้ดีนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครสนใจอยากที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัว วันเดือนปีเกิดของคุณเองเลย ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง คุณก็จะได้เช็คดวงต้นปีกันไปเลย ว่าปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างชีวิตจะเป็นอย่างไร ทัก inbox มาดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ